อกเพนียดมาให้ชมกันเนาะแล้วก็จะเป็นเพนียด คอนกลางนะครับตอนนี้ยังแกะไม่เสร็จเลยเนาะยังแกะไม่เสร็จก็จะเป็นเพนียดคอนกลางระบบใหญ่นะครับก็เป็นลายพญานาคนะครับของพี่อะไรนะที่ผมทักกับเขาอยู่ทางไลน์ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าหลายคนหลายท่านมากนะ ผมคนเดียวจำชื่อนับพันนับหมื่นไม่ไม่หมดนะครับนะแต่ก็มีหลายท่านเนาะที่จำชื่อผมได้ก็จะทักมากันด้วยนะสวัสดีกันยามเช้ายามเย็นนะครับทางไลน์ทางอะไรก็ก็จะส่งรูปพระรูปอะไรให้กันนะก็ยังรักคิดถึงเคารพกันอยู่นะครับผมไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับก็ บางทีผมก็ งานยุ่งเนาะงานยุ่งไม่มีเวลาได้ตอบแชทตอบไลน์อะไรกันนะครับแม้แต่งานเพนียดก็บางทีก็ไม่ค่อยได้ลงเลยช่วงนี้นะครับเพราะว่างานยุ่งเยอะนะก็ แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับก็ทำเพนียดทุกวันนะครับออกเวรมาสองโมงเช้านะครับออกเวรมาสองโมงเช้าก็มานั่งแกะอกเพนียดกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นลายพญานาคนะครับก็ใช้เวลาแกะประมาณสักสี่วันวันนี้แล้วนะครับยังไม่เสร็จเลยนะถ้าเป็นลายปกติเนี่ยก็ สักก็น่าจะเสร็จไปแล้วล่ะนะอย่างน้อยก็สองใบไปละนะ อันนี้เป็นลายพญานาคก็อย่างว่าแล้วก็ต้อง ใช้เวลาแกะกันนานหน่อยเนาะ ใช้เวลาแกะกันนานนะกว่าจะเสร็จแต่ละใบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแกะลายท้องนะครับผมเนาะ ตอนนี้กำลังแกะลายท้องส่วนตรงนี้ก็แกะหมดละนะครับแกะลายเกล็ดลายเสร็จหมดแล้วตรง ลายเกล็ดตรงลายลายลายท้องตรงนี้ก็เสร็จละตอนนี้ก็เหลือแต่ทำเขี้ยวเนาะทำเขี้ยวก็คือต้อง ต้องแกะเขี้ยวแกะอะไรอีกนะครับแล้วก็ใส่ลายหนวดนะครับแล้วก็แกะลายคลิปหลังนะครับแล้วก็จะต้องใส่ดวงตาสีแดงเนาะเสร็จแล้วก็จะได้ขึ้นแกนควงแกนสปริงนะก็จะได้ขึ้นรูปนะครับ ก็ ผมทำให้ให้ให้หมดทุกคนนะนะก็แต่ช้านิดนึงนะเพราะว่างานมันเยอะจริงๆบางทีออกเวรมาสองโมงเช้ากว่าจะได้ ได้ทำก็ประมาณสักสามโมงสามโมงครึ่งนะกว่าจะได้ลงมือทำนะครับบ่ายสามครึ่งผมก็อาบน้ำอาบท่าไปเข้าเวร กันอีกละนะก็แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะแต่ก็ ลงมือทำอยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับนะไม่ได้ไปไหนนะบางทีคอนไม่มีก็ต้องไปหาตัดคอนบ้างอย่างเมื่อคลิปที่ผมลงไปนะครับก็จะเป็นคลิปไปหาตัดคอนบนภูเขากันนะครับ เอารถไปตัดบนภูเขานะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่สี่ สี่พันเจ็ดหรือสี่พันสองผมจำไม่ได้เออเจ้านี้จะอยู่ที่สี่พันสองนะครับ ของพี่อะไรไม่รู้จำชื่อเขาไม่ได้แต่เขาเราก็คุยกันทุกวันนะ อันนี้จะเป็นชุดเก่าเนาะชุดเก่านี่จะอยู่ที่ราคา สี่พันสองร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นชุดใหม่ชุดใหม่ก็คือถ้าผมเปิดเปิดจองคิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับเพราะคือต้องต้องปรับราคาขึ้นตรงนี้นะครับเพราะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างมันก็เพิ่มขึ้นไม่ว่าค่าลงค่ารวดค่าอะไรหลายๆอย่างนะครับมันมัน ขึ้นละนะแล้วก็ค่าส่งนะครับค่าส่งก็ขึ้นนะครับ นะก็เลยต้องขึ้นกันนะครับแล้วอีกอย่างคือ งานตัวนี้มัน อะไรวะ คืองานตัวนี้เนาะมันมันมันใช้เวลานานในการแกะนะครับก็ เลยต้องปรับราคาขึ้นกันนะส่วนราคา ราคาพันเจ็ดนะเพราะเนี่ยราคาพันเจ็ดก็ยังอยู่ราคาเดิมนะครับผมยังไม่ได้ปรับอะไรขึ้นนะ ก็ก็เห็นใจนะครับมาเห็นใจช่วง แบบนี้ด้วยเนาะการหาเงินหาทองมันก็อย่างว่าแล้วมัน มันลำบากนะครับหาเงินหาทองสมัยนี้นะครับบางทีห้างอะไรเขาก็ออกกันเยอะนะฮะก็ อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานกันนะครับถ้าใครมีอาชีพรายได้เสริมก็ดีนะครับจะได้มีแนวทางหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเนาะ ผมก็ยังดีนะครับที่มีโอกาสได้ทำเพนียดตรงนี้ออกมาขายมานั่นกันเพราะว่า ก็ยังถือว่าได้เงินได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวจุนเจือครอบครัวส่งลูกเรียนนะก็ ถ้าอาศัยแต่แต่เงินเดือนอย่างเดียวก็คงไม่พอกินเนาะเงินเดือน สองหมื่น เนี่ยมันคงไม่พอกินแน่นอนทั้ง โอ ที ทั้งอะไรเดือนละ สองหมื่น สองหมื่น เนี่ยคงไม่พอกินนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะนะไหนลูกจะเรียนทุกวันนะค่ารถค่าน้ำมันอะไรไปทำงานอีกไหนจะค่า อะไรหลายๆอย่างอีกนะครับ ก็เลยมาได้พิเศษตรงที่ว่าทำเพนียดขายตรงนี้ครับทำเพนียดขายก็ เดือนนึงก็ อย่างต่ำเลยก็ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้านะครับถ้าสูงสุดก็ประมาณเกือบเกือบสามหมื่นต่อเดือนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนหมดครับเดือนเดือนนึง <laughs> มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับเดือนเดือนนึงไม่รู้ไปไหนหมดมีแต่ยอดยอดเงินเข้าบัญชีแต่ไม่รู้ว่าเงินไปไหนหมด <laughs> คนเราถ้าไม่มีหนี้มีสินนะผมบอกเลยนะรวยทุกคนเนาะ เดือนนึงสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นนะถ้าไม่มีหนี้มีสินนะผมว่ารวยทุกคนทุกคนเป็นเศรษฐีหมดละนะ ก็เพราะว่ามีหนี้มีสินมีค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างบางครั้งเราก็ นะหาหาไม่ทันเราก็ต้องเอาเงินนะกู้หนี้ยืมสินมานะเป็นเงินเอาเอาพูดง่ายๆคือเอาเงินอนาคตนั่นแหละมาใช้ทีนี้เราก็มาทำใช้หนี้ใช้สินกันไป นะ อันนี้วันนี้ก็น่าจะแกะเสร็จเนาะแกะเสร็จพรุ่งนี้ก็คืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับขึ้นลูกเนาะขึ้นลูกเสร็จ ขึ้นลูกก็ สักวันหรือสองวันนะครับกว่าจะเสร็จเนาะขึ้นลูกเสร็จกว่าจะใส่ซี่ใส่ตรงประตูใส่คอนใส่ระบบสารตะคงตาข่ายเนาะอย่างน้อยก็อีกสองวันนะครับกว่าจะเสร็จนะ พูดง่ายๆแบบนี้ก็ราคาอ่าอันเนี้ยอ่าเพนียดแกะลายพวกนี้ก็ประมาณอาทิตย์นึงเสร็จใบครับผมประมาณอาทิตย์นึงเสร็จใบ นะ เดี๋ยวของคุณพัชรวัฒน์ก็ จะลงมือแล้วครับของคุณพัชรพัฒน์ของคุณร้อยตำรวจโททวีสินของลุงเสวยของพี่อุบลเนาะ แล้วก็ของ อะไรนะคุณสามารถยิ้มละไมอะไรพวกนี้นะครับพวกงานแกะพวกนี้โอ้งานแกะตอนนี้นะครับประมาณที่ที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับก็ประมาณสักยี่สิบใบนะครับยี่สิบใบใบละสี่พัน สี่พันห้าเออไม่ใช่สี่ สี่พันสองก็มีนะครับสี่พันเจ็ดก็มีแล้วก็สองชานอยู่ที่ห้าพันสองนะครับ ก็ประมาณยี่สิบใบนะประมาณยี่สิบใบ ที่ลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับ ก็จะเป็นงานแกะนะยี่สิบใบพวกมังกรพญานาคสุวรรณหงส์อะไรพวกนี้นะครับประมาณยี่สิบใบ นะ ยี่สิบใบนี่ก็ ก็หลายหมื่นอยู่ครับ แต่ไม่รู้เงินหายไปไหนหมดเนาะ ถ้าไม่กินไม่ใช้แล้วคงรวยกันหมดอะ บางคนก็ถามว่าของเก่ามีไหมนะครับของเก่าที่ผมเลิกเล่นนกไปแล้วนะครับว่ามีของของช่างมีติดบ้านบ้างไหมผมก็บอกไม่มีไม่มีจริงๆเลยนะครับไม่มี เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ให้น้องๆเข้าไปบ้างขายต่อกันไปบ้างอะไรกันไปบ้างนะครับ เพราะผมเลิกเล่นมาหลายปีแล้วนะเลิกเล่นนกต่อนกเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ออกเวรมาก็ต้องมานั่งทำพะเนียดมัวแต่ไปต่อนกคง ไม่ทันกินนะขนาดทำอย่างนี้ทุกคนยังยังไม่ไม่ทันกินเลยนะ การแกะลายมันก็ ค่อยๆทำนะทำเร็วไม่ได้ ถ้าเรารีบทำรีบทำทำเร็วไม่ได้เมื่อวานก่อนก็สิวก็เข้ามือไปแล้ว เลือดออก ได้เจ็บไปแล้วนะถ้ารีบๆนะครับถ้าไม่ระวัง ลูกค้า เอฟ ซี นะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้นะครับผมแล้วมีเดี๋ยว ก็จะมีพะเนียดสวยๆออกมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับจองคิวนะครับเพราะว่าคิวเก่ายังเยอะนะครับนะว่าต้องต้อง ตั้งสี่ร้อยกว่าลูกนะครับทำไม่ทันเนาะก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานก็มี เอฟ ซี นะครับโทรมาจากอะไรนะ ทาง กาฬสินธุ์นะครับทางกาฬสินธุ์แล้วก็ทาง อยุธยาแล้วก็ทาง สิงห์บุรีอะไรทางนู้นนะครับก็ห้าหกเจ้านะครับที่โทรเข้ามาว่า สั่งสักกี่วันจะได้เนาะอยากจะได้พะเนียดไปเล่นนะ ผมก็เห็นใจนะครับเห็นใจทุกคนนะอยากให้มีพะเนียดไปเล่นไปใช้กันนะแต่ก็บอกเลยว่าผม คิวมันยาวนะทำให้ไม่ทันผมจะมามารัดคิวให้คนนู้นคนนี้มันก็ไม่ไหวนะครับนะ ผมก็เห็นใจ เห็นใจทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ อยากคนที่ว่าเขาจองผมมานานแล้วนะแล้วก็อีกคนที่ว่าเอออยากได้เพนียดไปเล่นเนี่ยผมก็เห็นใจ แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะรัดคิวให้ได้เนาะผมก็ต้องกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็ นะฝากฝากติดตามไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้สั่งไม่ได้แล้วเลิกติดตามกันมันก็ ก็ก็ ก็แล้วแต่เนาะ <laughs> อันนี้ก็อยากให้ให้ติดตามกันเข้าไว้เนาะเผื่อมีหลุดจงหลุดจองได้บ้างนะ ไม่แน่นะครับนะอาจจะทำพนงเพนียด ออกมาประมูลกันนะก็ จะได้มีโอกาสได้ได้เอาเพนียดกันประมูลเอาเพนียดไปใช้เนาะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกันนะครับถ้าผมมีเวลาผมก็จะไปติดตามไป คอมเมนต์กันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกราบขอบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับสวัสดีครับ